วันนี้เวลา 9:06 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการเกษตรนวัตซึ่งบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดิน เนื้อที่ 154 ไร่ 2 งาน 62 ตารางวาบริเวณตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง เพื่อทรงใช้ประโยชน์ตามพระราชอัธยาศัย เมื่อปี 2558 ต่อมาในปี 2561 มีพระราชดำริที่จะพัฒนาที่ดินดังกล่าว เพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ เผยแพร่ความรู้ทางด้านเกษตรสมัยใหม่ แก่นักเรียนและผู้สนใจ ได้พระราชทานนามว่า ศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาซึ่งบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ดำเนินการโครงการสนองพระราชดำริ ตั้งแต่ปี 2561 ขณะนี้มีความคืบหน้าเป็นอย่างมาก อาทิ งานก่อสร้างอาคารและสาธารณูปโภค อยู่ระหว่างการจัดทำฐานรากอาคารทั้ง 10 อาคาร และเริ่มขุดบ่อน้ำบ่อที่ 2 งานพัฒนาพื้นที่ป่านิเวศพื้นที่ 20.45 ไร่ เป็นการปลูกป่าตามทฤษฎีแบบมิยาวากิ โดยคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้คำแนะนำในการคัดเลือกชนิดไม้ และให้คำปรึกษาทางวิชาการ โดยการปลูกกล้าไม้ป่า 3 ระดับ จำนวน 79 ชนิด ใช้กล้าไม้กว่า 20,000 ต้น ปัจจุบันดำเนินการปลูกแล้วเสร็จทั้งหมด ด้านการพัฒนาพื้นที่ปลูกแปลงไม้ผลจำนวน 40 ไร่ ปัจจุบันดำเนินการปลูกแล้วเสร็จ 31 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 87.50 ของพื้นที่ปลูกไม้ผลทั้งหมด ซึ่งแบ่งเป็น 8 แปลงย่อย ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน 6 แปลงย่อย ได้แก่แปลงปลูกมะม่วงพระราชทานพันน้ำดอกไม้สีทอง ปลูกร่วมกับขนุน แปลงปลูกมังคุด แปลงปลูกไม้ผลผสมผสาน มะม่วงและลองกอง แปลงปลูกเงาะ แปลงปลูกทุเรียนพันธุ์การค้า และแปลงปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้า แซมระหว่างแถวต้นยางพารา ส่วนอีก2แปลงย่อยได้แก่แปลงทุเรียนอนุรักษ์ เช่น พันธุ์เม็ดในยายปราง ใกล้สูญพันธุ์ ผลมีขนาดเล็ก แต่ว่ามีเนื้อหนาละเอียด รสชาติหวานมันและแปลงปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้าและอาราบิก้า แซมระหว่างแถวต้นมะม่วงหิมพานต์ อยู่ระหว่างการดำเนินการ สำหรับการพัฒนาพื้นที่แปลงไม้ผล บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน สนับสนุนโครงการเป็นอย่างดี อาทิ การสนับสนุนแหล่งน้ำดิบเพื่อการเกษตร โดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กปร.
และกรมชลประทาน การพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพดิน โดยกรมการพัฒนาที่ดิน การปลูกไม้ผลเศรษฐกิจภาคตะวันออก สมุนไพรและกาแฟ โดยกรมวิชาการเกษตร การส่งเสริมการเผยแพร่ความรู้ทางด้านการเกษตรให้กับชุมชนและเยาวชนรอบพื้นที่ โดยกรมส่งเสริมการเกษตร การสนับสนุนการเรียนการสอนหลักสูตรเกษตรนวัตโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช และโรงเรียนกำเนิดวิทย์ และการจัดทำ solar floating เพื่อการจ่ายไฟฟ้าให้กับระบบปั๊มน้ำ โดยบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน และการยางแห่งประเทศไทย นำนวัตกรรมหมวกยางพารา หรือร่มกันฝนยางพารา ไปใช้กับต้นยางพาราเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บเกี่ยวผลผลิตยางพารา โดยเฉพาะในช่วงของฤดูฝนทำให้ยางพารามีคุณภาพที่ดี โอกาสนี้เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมอาคารฟังบรรยายและเรียนรู้ทรงเป็นประธานในการลงนามความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ และต่อยอดศักยภาพในด้านการศึกษาและวิจัยร่วมกัน ในการพัฒนานวัตกรรมทางด้านการเกษตร และการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ร่วมกันระหว่าง 3 หน่วยงาน ทั้งนี้ศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา จะใช้เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนด้านเกษตรกรรม ที่นำเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ เข้ามาช่วยทำให้เกษตรกรสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิต โดยจะใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบแก่เกษตรกรในจังหวัดระยองและผู้สนใจ เพื่อนำไปพัฒนาพื้นที่ทางการเกษตรของตนเองต่อไป ต่อมาเวลา 13:38 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนวังจันทร์วิทยา หมู่ที่ 1 ตำบลชุมแสง อำเภอวังจันทร์ ทรงติดตามความก้าวหน้ากิจกรรมด้านการเรียนรู้ของนักเรียน สาขาเกษตรนวัตซึ่งเป็นหลักสูตรที่สนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่จะส่งเสริมการเกษตรให้กับชาวอำเภอวังจันทร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต และสร้างนวัตกรเมื่อจบการศึกษาจากสาขานี้ นักเรียนจะได้รับวุฒิการศึกษา หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และหลักสูตรอาชีวศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ในการนี้ทอดพระเนตรฐานการเรียนรู้เกษตรนวัตจำนวน 5 ฐาน ประกอบด้วยฐานโรงอบอเนกประสงค์พาราโบลาโดม ซึ่งเป็นโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ส่งผ่านแผ่นโพลีคาร์บอเนตโดยรังสีความร้อนไม่สามารถผ่านแผ่นดังกล่าวได้ จึงเกิดการกักเก็บความร้อนไว้ จนเกิดเป็นภาวะเรือนกระจก โรงอบอเนกประสงค์นี้สนองความต้องการในการอบสมุนไพร กล้วยตาก รวมถึงการแปรรูปทำอาหารแห้ง เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ ฐานการเลี้ยงผึ้งชันโรงได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจันทบุรี เริ่มการเลี้ยงสายพันธุ์ขนเงินเมื่อเดือนตุลาคม 2562 จำนวน 12 รัง ผึ้งชันโรงเป็นผึ้งที่ไม่มีเหล็กใน สามารถผสมเกสรพืชได้เป็นอย่างดี และสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้ชื่อ วังจันทร์ชันโรง สมุนไพรขี้ผึ้ง ผสานคุณค่าแห่งสารสกัดพอพอลิส สบู่สมุนไพรน้ำผึ้งและน้ำผึ้งชันโรง และสบู่สมุนไพรน้ำผึ้งรังไหม ฐานการเรียนรู้ในการปลูกมะนาวใช้บ่อซีเมนต์เป็นการปลูกในพื้นที่จำกัดประหยัดค่าแรงในการเตรียมพื้นที่ มีความสะดวกในการดูแลรักษา สามารถป้องกันโรคบางชนิดจากสภาพดินที่ไม่เหมาะสม ให้ผลผลิตตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังนำมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าเป็นมะนาวแก้วและน้ำมะนาวเป็นต้น ต่อมาเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการทำน้ำส้มควันไม้ เป็นการใช้ความร้อนไล่ความชื้นในเนื้อไม้ที่อยู่ในเตาทำให้ไม้กลายเป็นถ่านที่ใช้ได้ประสิทธิภาพดี ขี้เถ้าน้อย และผลจากการเผาถ่านก็คือน้ำส้มควันไม้จะได้นำมาใช้เป็นปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ อีกทั้งนำถ่านชนิดนี้เป็นผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นได้ การทำน้ำยาอเนกประสงค์ ฐานแปลงผักยกแคร่เป็นการปรับการปลูกพืชจากสภาพพื้นดินในแปลงปลูกที่เป็นดินเหนียวมีน้ำท่วมขัง ปรับแปลงปลูกให้ลอยจากพื้นที่ดิน เพื่อช่วยในการป้องกันโรคในดิน อีกทั้งการปลูกบนแคร่และการปลูกโดยใช้ผ้ายางรอง ซึ่งสะดวกในการปฏิบัติงาน ใช้ระบบน้ำฝอยและระบบน้ำหยด ควบคุมผ่านทางสมาร์ทโฟน มีการใส่ปุ๋ยหมักชีวภาพ ช่วยในการออกดอกและการเจริญเติบโต เกษตรนวัตนี้ได้บูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีชีวภาพ และเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ เข้าไปใช้กับเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม ต่อมาเวลา 14:56 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านของนายไพศาลบุตรน้ำเพชร ผู้ใหญ่บ้านคลองไผ่ หมู่ที่ 3 ตำบลชุมแสง อำเภอวังจันทร์ ซึ่งเป็นสมาชิกโครงการสร้างความเข้มแข็ง กลุ่มการพัฒนาการผลิตด้านการเกษตร กิจกรรมส่งเสริมความมั่นคงทางด้านอาหารระดับชุมชน ภายใต้แนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตร ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 3 จังหวัดระยอง และสำนักงานเกษตรจังหวัดระยอง ร่วมกันดำเนินงานโครงการ และเข้ามาให้ความรู้สร้างทักษะในการดำเนินงาน ส่งเสริมเคหกิจเกษตร เพื่อความมั่นคงด้านอาหารในครัวเรือนและชุมชนของเกษตรกร โดยมีราษฎรเข้าร่วมโครงการ 31 ครัวเรือน ซึ่งนายไพศาลเป็นหนึ่งใน 5 ครัวเรือนต้นแบบของบ้านคลองไผ่ หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 8 เริ่มดำเนินการในปี 2562 ในพื้นที่ 30 ไร่ ทำการปลูกยางพารา ไม้ผล เช่น ทุเรียน ลองกอง มังคุด และขนุน รวมทั้งการปลูกพืชผสมผสาน พืชผักสวนครัว เช่น ถั่วพลู ผักบุ้ง กระเจี๊ยบเขียว และเลี้ยงไก่ไข่ โดยผลผลิตที่ได้นอกจากจะนำมาบริโภคในครัวเรือนแล้ว ยังสามารถแบ่งปันแลกเปลี่ยนและจำหน่ายที่ตลาดนัดชุมชนได้ด้วย ตลอดจนเป็นแหล่งอาหาร เก็บสำรองอาหาร และเมล็ดพันธุ์ของครัวเรือนและชุมชน มีความรู้ด้านการผลิตอาหารปลอดภัย การป้องกันกำจัดศัตรูพืชโดยชีววิธี โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ความรู้ด้านการถนอมและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้เสริมให้แก่สมาชิก อาทิ การทำเผือกทอด ขนุนทอด และมันทอด ชาดาวเรือง และผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้งชันโรง ส่งผลให้สมาชิกสามารถลดรายจ่ายได้เฉลี่ยครัวเรือนละ 400 บาทต่อเดือน และเพิ่มรายได้เฉลี่ยเดือนละ 1,000 บาทต่อครัวเรือน ซึ่งได้มีการขยายผลถ่ายทอดองค์ความรู้ และทักษะต่างๆให้กับผู้สนใจ เพื่อให้เกิดเครือข่ายการดำเนินงาน สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารครัวเรือนและชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป องคมนตรีตรวจเยี่ยมติดตามผลการดำเนินงาน ตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐม วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมเพื่อตรวจเยี่ยมติดตามผลการดำเนินงาน ตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี 2563 ซึ่งมหาวิทยาลัยได้ดำเนินโครงการพัฒนาท้องถิ่นด้านเศรษฐกิจ 30 โครงการ ด้านสังคม 2 โครงการ และด้านการศึกษา 4 โครงการ อาทิ การส่งเสริมอาชีพเพื่อยกระดับเศรษฐกิจครัวเรือน การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ชุมชน และการส่งเสริมการขายออนไลน์ การพัฒนาระบบข้อมูลตำบล การแก้ไขปัญหาการจัดการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก และการพัฒนาสมรรถนะบัณฑิตราชภัฏในการนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษให้แก่นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม เรื่องคุณลักษณะบัณฑิตราชภัฏในศตวรรษที่ 21 ซึ่งมีนักศึกษาเข้ารับฟังจำนวน 800 คน พร้อมกับเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาร่วมหารือ แนวทางในการพัฒนานักศึกษา ด้วยการประสานประโยชน์ความร่วมมือระหว่างคณะในการลงพื้นที่ เพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ที่จะสร้างทักษะวิศวกรสังคม เพื่อให้นักศึกษาเป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสานความร่วมมือ และนวัตกรชุมชนที่ดี และเหมาะสมกับภูมิสังคม